เอาซิมมันกันนะ คำหนึ่งคำหนึ่งคำแรกแหกมัน โอ้มาครับมา ลุยต่อ จำเจียวใส่กันหน่อย โอ้พริกสองหน่อยออกหูเลยครับ ออกตาเลยตาหวานเลย มาเลยลุย สวัสดีครับสวัสดีครับผมพิซซ่าพาเพลินครับผู้เก่าผู้เดิมครับจากช่อง พาเพลินลาบก้อยซอยจุครับผม มื้อนี้นะครับมากินข้าวร้านเก่าร้านเดิมครับผมร้านข้างทางครับร้านแมลิแมลิครับผมอยู่ที่เส้น อ่าโพนทองเสลภูมิครับอยู่ที่บ้านคำสร้างเสืออำเภอโพนทองจังหวัดเลยครับผม วันนี้มากินลาบครับ ลาบก้อยลาบก้อยเสียงรถดังจักหน่อยครับผมเพราะว่าอยู่ติดข้างทางครับ ลาบก้อยแซ่บๆครับของคำใหญ่ ตับตับตับ โอ้ เอาซิมมันกันนะ คำหนึ่งคำหนึ่งคำแรกแหกมัน โอ้มาครับมา อืม สมปากอันนี้ อืม เดี๋ยวดูครับ ฮ่อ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  โอ้พริกเผ็ดแท้ ห่อครับ ห่อเมียงห่อเมียง ตักอย่างแท้ อืม อืมเงียความ ห่อเมียงครับ อืม มาตรฐาน ครับ อืม มาครับ โอ้เผ็ดเผ็ดจี๊ดจัด สุดยอดครับ เด็ด เด็ดแห้ง อยู่ใส่กันเลย อืม มาตรฐานครับ ของแท้มาตรฐานนี่ดี อ่าของแท้มาตรฐานแซ่บครับอืม น้ำเจียวใส่น้ำก่อน ตับคือตับ อืม อืม อ๋อครับ อ๋อเมียงครับ อืม ของแท้มาตรฐาน โอ้ เขาเฮีย อืม ลืมขอกระเทียมเพิ่นนะครับ แล้วเอามือกระเด็ดแล้ว ทิชชู่ใช่ จำแจ่ว อืม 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 มาทานครับของแท้มาทานครับ มาครับ คำหน่อยๆซะก่อน อืมยังดัง กลางทางครับอืมของแท้เลยฟิวของแท้ ฟิวขางทาง อืม มา เอา อืม ที่เด็ดครับ ของแท้มาทานเลย แซ่บ เอา ลุยต่อ จำเจียวใส่กันหน่อย โอ้ปีกสองหน่อยออกหูเลยครับ ออกตาเลยตาหวานเลย มาเลยลุย อืม เผ็ดสุดนะ อืม ข้าวเหนียวของแท้ นี่เทียบกันนะ เป็นยังก็ ห่อเมียงห่อเมียง เมียงคำครับใส่ข้าวนำ อืม ทั้งเขาทั้งเมียงเลยฮะ โอ้มันจะแซ่บ อืม อืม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  มาทานครับ เต็มปากไอ้ยะ อืมอืม อืม พี่จูติดมือ อ่า มาครับ ลุยกันต่อ เอากล่องเดียวพอครับมื้อนี้กล่องน้อยๆครับผม แซ่บๆครับ เพราะว่า กินบ่ค่อยได้หลายครับแต่ว่าก็อยากมากินสู่พี่น้อง เบิ่งนะครับ เพื่อคิดฮอดกันโดนๆเทื่อได้มานะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่แหน่เด้อครับ จำจำ อืม ที่เด็ด มาตรฐานของแท้มาตรฐาน หมด อืมอืม เรือครับ มาตรฐานของแท้ของแท้มาตรฐาน ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมทุกกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันครับฝากนั้นนะครับเด้อฝาก อัน <coughs> โอ้ ฝากพิซซ่าบ้าเพื่อนไว้นำแน่เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม <coughs> โอ้สมัคร สมัครความเผ็ดโอ้สุดยอดครับของแท้มาตรฐาน